สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่ได้จะมาเล่นเกมนะครับ วันนี้จะมาเป็น Unbox SD ใหม่ครับของยูกินะที่เพิ่งออกเมื่อวัน เสาร์ที่แล้วครับ อันนี้เพิ่งไปเอามาสดๆเลยนะ เป็นของไทยถูกต้องแน่นอน ไม่ได้หิ้วไม่ได้อะไรมานะ อันนี้ก็จะเป็น deck Red Demon Dragon ครับ ที่เล่นใน events ล่าสุดนะครับ เล่นแล้วสนุกดีก็เลยแบบแล้วมันมีเป็น SD พอดีด้วยก็ ลองเล่นดูแล้วกันเผื่อจะมีของดีๆนะ ตัวหน้ากล่องเขาก็เป็น Red Demon ตัวใหม่นะ ค่อนข้างเท่ใช้ได้เลยดูดี ถ้าเก่งใช้ได้ก็คงจะดีนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวแกะเลยแล้วกัน เก็บก่อน แกะ อันนี้ข้างในมันก็จะมีเป็นแบบเป็นพวกหนังสือสอนเล่นมีอะไรด้วยนะ เป็นพวก rulebook มี playmat กระดาษมาให้ด้วย แต่ playmat กระดาษอะค่อนข้างน่าเสียดายนะ เพราะว่า ไอ้ playmat กระดาษครับมันเป็นกระดาษแหละ แต่ลายมันสวยมากเลยนะ เดี๋ยวแกะดูเลยครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะ มีเป็น deck ครับ มี deck มีเป็น อันนี้เป็นการ์ดพิเศษนะครับ เป็นรูป ชื่ออะไรนะ แจ็คแอตลาส มีพลังเลยนะ แต่ว่าไม่มีดาวครับ เล่นไม่ได้ครับ สะสมสวยๆเฉยๆ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดนะ เป็นซองพิเศษครับ ในนี้จะเป็น ถ้าจะไม่ผิดนะเป็นซูเปอร์นะ ซูเปอร์5ใบเลย แล้วมีสุ่ม1ใบครับ ใบที่สุ่มมันจะเป็น secret 1ใบ มันจะให้มา บล็อกละ2นะ ก็เอาไปก่อน ค่อยแกะทีหลัง อันนี้ไม่ใช้ทิ้งไปก่อน แล้วก็ playmat ครับ playmat ที่บอก เป็น playmat กระดาษนะ แต่ว่า playmat พวกเนี้ย ลายมันเท่มากนะ ก็คือถ้าเกิดแบบว่าทำแบบเป็น playmat ยางจริงๆได้ก็คงจะดี แบบเหมือนมิโกะข้างล่างเนี่ย แต่ว่าเป็น playmat ยางเนี้ย ก็สวยนะ สวยทุกบล็อกกับ SD ครับ พวก playmat อ่ะ นี่ไม่ใช้ อ่ะ ทีนี้ก็มาที่ตัว deck เจ้าปัญหาแล้ว ไอ้เป็นตัวใหม่นะครับ ไอ้นี่น่าจะชื่อ Soul Resonator มั้ง มันมีการ์ดใหม่ประมาณ 5-6 ใบนะครับ และที่เหลือเป็นพวกของเก่าที่ reprint รีเลยมาให้นะ แต่ด้วยความที่มันเป็น SD ครับ Starter มันจะไม่ค่อย reprint พวกของเก่งๆมาให้นะ แต่ว่า ต่อให้มันรีของที่ดีๆมาให้ครับ มันก็ดีไม่พออยู่ดี เพราะว่าอันนี้มันเป็นบล็อกที่ออกหลังจาก Rarity ใช่ป่ะล่ะ พวกของใช้มันก็รีออกใน Rarity หมดแล้ว เพราะงั้นในนี้รีอะไรมาก็ไม่ค่อยเก่งอยู่ดีครับ ก็เดี๋ยวดูไปได้ครับ ไอ้เป็นของใหม่นะ Soul Resonator ครับ ตัวนี้ดูเอฟเฟกก่อน ตัวนี้บอกว่า ถ้าเกิดการ์ดเมนเนี่ยครับการ์ดเมนสามารถ normal หรือ special ก็ได้ ถ้า special เสร็จอะครับ สามารถ search มอนเผ่ามารครับเลเวล4หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ นอกจากตัวมันเองนะ search ตัวเองไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกเนี่ยครับ ทั้ง turn เนี่ยจะไม่สามารถ special มอนจาก extra deck ได้นอกจาก Dark Synchro ก็คือจะต้อง special extra deck ได้แค่ Synchro ธาตุมืดครับ แต่ไม่ได้ fix เผ่านะ ตัวอื่นจะ fix แบบเป็นมังกรไปเลยเงี้ย อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ครับจะถูกทำลาย ถ้าเกิดมีการ์ดของเราครับจะถูกทำลาย ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดในขณะที่เราควบคุมRed Dragon ครับ ก็คือไอ้มังกร Red Nova ของมันนะครับ Red Demon Dragon สามารถรีมูฟมันในหลุมกันตายได้ ก็น่าจะพอได้ใช้มั้งครับ ต่อไปที่ 2 นะ ใบที่ 2 จะเป็น ตัวนี้ เป็นซูเปอร์นะ โฟกัสไหมโฟกัส เป็น Vision Resonator ครับ มันบอกว่าถ้าเกิดมี monster ธาตุมืดครับที่เรียกว่า 5 หรือมากกว่าอยู่บนสนาม สามารถ special มันลงมาได้เลย แล้วก็ สามารถ special ได้ธาตุเนี่ยครับ turn ละครั้ง ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม ส่งจากไหนก็ได้นะ จากทิ้งจากมือหรือว่าโดนโม่จาก deck ก็ได้ทั้งนั้นเลย จะได้ search เวทกับดักครับ ที่ติดชื่อ ที่ในเทคครับ มีชื่อ Red Demon Dragon อยู่นะจาก deck ขึ้นมือ ก็ไว้ search พวกของ support นะ ต่อไปครับ ตัวนี้น่าจะเป็น Bone Archfiend นะครับ ตัวนี้เป็นตัว4ดาวนะ อย่างที่เล่น ในเกมครับ มันจะต้องมีตัว4ดาวใช่ไหมที่เป็น non-tune มาติด tuner กับพวก tuner Resonator ของมันนะ ตัวนี้เป็นฟอยล์แบบวิบวับวิบวับด้วยนะ ก็ มันบอกว่าถ้าใบนี้อยู่บนมือครับ สามารถส่งทิ้งการ์ดบนอื่นใบอื่นนะครับ จากมือ ทิ้งมือลงหลุมหนึ่งใบ special มันลงมาได้ แล้วถ้าเกิดเราทิ้งเป็นไอ Vision เมตาเกียครับ Vision ตกหลุมก็ได้ search เวทกับดักนะ ก็ special ลงมา เสร็จปุ๊บ แล้วบอกว่าทั้ง turn เนี่ยครับจะไม่สามารถ special มอนอื่นได้นอกจาก มอน Synchro มังกรธาตุมืดครับ อันนี้จะ fix เผ่านะ fix ทั้งเผ่าทั้งธาตุเลย Synchro มังกรธาตุมืดก็จะมีแค่พวกแก๊งมันครับ แล้วก็ตัวอื่นอีกไม่กี่ตัวนะ แล้วก็อีกเทคนึงบอกว่าสามารถชี้ มอน ตัวอื่นครับที่หงายหน้าอยู่ของเราอะ่ะ ทิ้งมาหนึ่งตัว ไปที่เป็น tuner นะ จากมือหรือ deck ลงหลุม แล้วก็เพิ่มดาวหนึ่งดาวได้ก็เป็นตัวที่จะช่วยโม่ครับ โม่พวก Resonator นะ Resonator มันก็จะมีเทคที่ว่าถ้าเกิดตกหลุมจะได้นู่นได้นี่ หรือว่าเอาไปโม่ไปล้อไว้ในหลุมครับ เพื่อเล่นต่อได้นะ อันนี้เป็นตัวที่เก่งนะ4ดาว non-tune ถัดไปก็จะเป็น เวทครับ อันนี้เป็นเวทตีนะ น่าจะชื่อ Absolute Power Force ใช่ไหมเบอร์อะไรนะ เบอร์25อ่ะใบนี้บอกว่า ตอนใช้ครับ ชี้ Red Demon Dragon หนึ่งตัวที่ควบคุมอยู่ ถ้าเกิด ตัวที่ชี้ครับ สู้กับมอนฝั่งข้ามอ่ะ จะได้เทค3อันเลยนะ อันแรกก็พลังเพิ่ม1,000ครับ อันที่ 2 บอกว่า ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถ activate card effect ได้เลย แล้วก็เทคที่ 3 บอกว่าถ้าเกิด ตีมอนที่ตั้งกันอยู่ครับ จะได้ตีเจาะนะเอามี4เทคเลย เทคที่ 4 ก็ Battle Damage ที่ฝั่งข้ามรับทั้งหมดครับจะคูณ 2 นะ ก็คือเพิ่ม1,000ฝั่งข้ามห้าม chain การ์ดตอนที่มันตี ตีเจาะแล้วก็พลัง damage คูณ 2 เป็นน่าจะเป็นใบที่เอาไว้ปิด damage ได้เลยนะ เพราะ Red Demon อ่ะ ตัวสู้ครับมันจะตีแรงมากนะ ได้ตีเจาะก็ถือว่าดี ถัดไปครับใบนี้เป็นใบเก่งนะ อีกใบหนึ่ง26อ่ะ Crimson Gaia ครับ ใบบอกว่าในช่วง main phase ของเราครับ สามารถ search Red Demon Dragon ครับ หรือว่าการ์ดหนึ่งใบที่ติด text Red Demon Dragon จริงๆมัน search Red Demon Dragon ไม่ได้นะ เพราะว่า Red Demon จะอยู่ใน Extra Deck นะ แต่ว่ามันทำไว้เพื่อให้ใน text ครับ มีชื่อ Red Demon นะ เอาไว้ search อื่นต่อได้อีก ก็ สามารถ search หรือเก็บครับการ์ดที่ติด text Red Demon Dragon นะ จาก deck หรือในหลุมเอาขึ้นมือได้ ยกเว้นตัวเองนะ แล้วก็ถ้าเกิดมี Red Demon Dragon ของเราครับประกาศโจมตีอ่ะ สามารถเปลี่ยนมอนของฝั่งตรงข้ามทุกตัวครับ เปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันคว่ำหน้านะ ก็คือเอาไว้เล่นกับใบนี้ละมั้งเอาไว้ตีเจาะ ก็เปลี่ยนเป็นตั้งป้องกันคว่ำหน้านะ แล้วก็ตัวนี้ตีเจาะ แล้วก็ถ้าเกิดมีมอนบนสนามครับ ถูกทำลายด้วย battle หรือการ์ดเอฟเฟก สามารถ special ครับ Red Demon Dragon หนึ่งตัวจาก deck จากหลุมได้ ก็คือถ้าเกิดมี Red Demon Dragon อยู่ในหลุมครับ ยิงการ์ดฝั่งข้ามได้ถ้าเราได้ยิงครับ หรือทำลายจากอะไรก็ได้จะได้ชุบตัวหนึ่ง ก็เป็นใบที่ค่อนข้างดีนะ เอาไว้ search เป็นใบที่ช่วย search แหละใบนี้หลักๆ ถัดไปก็เป็นใบที่เหมือนจะเก่งนะตอนแรกอะที่มีข่าวหลุดออกมาครับ นึกว่าจะเป็น อะไรนึกว่าจะเป็นซูเปอร์นะ แต่ว่าจริงๆก็เป็นแค่เคลือบเฉยๆ เพราะว่าพอดูเอฟเฟกต์แล้วมันก็ไม่ค่อยเก่งแหละ มันบอกว่าเปิดปุ๊บ ชี้มอนหนึ่งตัวบนสนามครับ ที่พลัง 2,000 หรือมากกว่า remove ถ้า remove แค่นี้จะเก่งมากๆ แต่มัน remove แค่ตอนจบ turn ครับ ก็คือ remove ออกปุ๊บ จบ turn เขาก็ได้คืนอยู่ดี แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดการ์ดไปเนี่ยครับ ในขณะที่เรา control Red Demon Dragon หรือว่ามอน synchro ครับที่ มีเทคอยู่ข้างในครับ จะสามารถเซต เอา Demon Chain ครับ Demon Chain คือใบนี้ เอาใบนี้ Demon Chain เอามาเซตจาก deck ได้เลย แต่ว่ามันไม่มีเทคมันขาดอีกเทคหนึ่งเทคมันต้องบอกว่าใบที่เซตอะถ้าใบที่เซตใช้ได้เลยจะเก่งนะ เพราะใบนี้บอกว่าชี้มอนหนึ่งตัวครับ มอนตัวนั้นตีไม่ได้แล้วก็ effect negate นะ เป็นใบที่ค่อนข้างเก่ง แต่ว่าเอามาเซตแต่ยังใช้ไม่ได้ก็ไม่ค่อยมีความหมายนะ ว่าต่อ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ การ์ดใหม่ใบสุดท้ายแล้วครับ 33 Red Zone ใบบอกว่า ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามครับ Active Card หรือ Effect ครับ ในขณะที่เรา Control Red Demon Dragon อยู่อะหรือ Mon Synchro ที่ มีชื่อ Red Demon Dragon อยู่ใน text หรืออยู่ในชื่อเนี่ยแหละ สามารถชี้การ์ดหนึ่งใบบนสนามครับทำลายทิ้ง ก็คือถ้าเกิดเรา Control Red Demon Dragon อยู่เงี้ย และฝั่งข้าม Active Card ครับ คือใช้อะไรก็ตามเงี้ย จะได้ยิงฟรีใบหนึ่งเลย อีกเทคที่ 2 บอกว่าเราสามารถชี้ มอนมังกร synchro ธาตุมืดของเรา1ใบครับที่อยู่ใน Remove Zone อะ special กลับมาได้ ใช้ได้เทอละครั้งในเฟกพวกนี้ก็เป็นใบเทียบเอาไว้ ยิงแล้วก็เป็นใบเก็บของนะ แต่ฟอยล์แบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเวลาสะท้อนแสงฟิฟับฟิฟับ อ่ะถัดไปก็เป็นพวกการ์ดเก่าแล้วครับการ์ด reprint อันนี้เป็น Resonator ครับธรรมดาไม่มีอะไรนะ แล้วก็นี่ก็เป็นไอ้นี่ชื่ออะไรนะ สักอย่างครับ Resonator 3ดาวนะ แล้วนี่ก็คือ Resonator 1ดาว อันนี้เป็นตัวไฟครับตัวไฟที่เล่นใน ไอ deck ยืมนะที่แบบลากเพื่อน อันนี้เป็นตัวทีเด็ดครับเอาไว้เรียกตัวใหญ่เป็น Crimson Resonator พวก Resonator ครับให้มาน่าจะครบเลยนะเวเซอร์เวอะไรมาครบเลย ถัดไปก็เป็น White Dragon ครับตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะเหมือนบอร์ดโล่งจะ special ได้หรืออะไรนี่แหละแต่มัน5ดาวครับ synchro ลำบาก Battle Fader ครับเอาไว้กันตายนะ อันนี้ก็มาเหมือนเอาไว้เล่นกับพวก มารธาตุมืด ดูเอฟเฟกต์หน่อยดีกว่า11ใช่11 11ตัวนี้ Red Sprinter ครับถ้าเกิดการเป็น normal หรือ special ในขาที่เราไม่ได้ควบคุมมอนอื่นอยู่ครับ สามารถ special มาร3ดาวหรือต่ำกว่าจากมือหรือหลุมได้ก็คือ ลากเพื่อนตามครับแต่ว่า4ดาวนะแต่มันลากได้แค่3 2 1นะจริงๆมันน่าจะลาก4ได้ด้วยถ้าลาก4ได้อาจจะเก่งนะ อันนี้ ไม่เคยเห็นครับข้ามไม่ได้ใช้อันนี้ก็พี่เสือนะ ตัวเก่งเลย special ได้แล้วก็ remove search มารได้โฟกัสไหม อ่ะประมาณนี้ ถ้าไปก็นี่ใครไม่รู้ครับไม่เคยเห็นเลย ช่างมาครับไม่น่าจะเก่ง ตัวนี้อีก อันนี้ก็ไม่น่าจะเก่ง อันนี้ ถือว่าดีมากๆนะเพราะใบนี้เหมือนจะหายากนะอยู่ใน premium pack สักอันหนึ่งเอาไว้เล่นกับพวก Labyrinth ได้แต่ว่าสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครเล่น Labyrinth แหละ อันนี้ก็เป็น Buster Mode ครับ Red Demon ที่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะเพราะว่า เรียกยากครับแล้ว ถ้าเป็น Buster Mode เหมือนกันอะ Stardust เก่งกว่าเยอะเลยนะ อันนี้เป็น Buster Beat ครับ Buster Beat นี่เก่งนะเซตเนี้ยเซตนี้ที่มาให้มาดีมากๆเลย เป็น combo ที่ทำให้เล่นมอน Exceed ได้เลยครับเซตนี้ ดีมากๆขอแค่จั่วใบนี้ขึ้นไปเดียวครับมันชื่อไซอะไรสักอย่างนี่แหละ โดยบอกว่าเมื่อลงครับสามารถ search Buster Mode ครับหรือว่า search monster ที่ติด text Buster Mode ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์มันบอกว่า โชว์ครับโชว์ Buster Mode อ่ะ จะสามารถชุบ monster ที่ติด text Buster Mode ได้ก็คือ Buster Beat นี่แหละวิธีเล่นก็คือลงปุ๊บ search ครับ search เป็น Buster Beat นะ Buster Mode แม่ง search แล้ว Buster Beat เนี่ยหมายว่าทิ้งมันจากหลุมครับ search Buster Mode ขึ้นมือได้ แล้วก็ใช้เฟกของไอ้ตัวเนี้ย โชว์ Buster Mode ครับชุบ Buster Beat ชุบเสร็จปุ๊บมันจะปรับดาวตัวเองเป็น4ดาวครับทีนี้เราก็ได้4 4แล้วจากการใบเดียว เป็น combo ที่ใช้ได้เหมือนกันนะ หายากด้วยแหละบัตเตอร์มีดอ่ะ อันนี้ก็มดครับมดไม่ได้ใช้ครับ อันนี้ก็เป็นคนเลี้ยงมด โฟกัสไหม สวยต้องหากล้องใหม่ อันนี้เป็น Danger ครับ Danger ที่ดีนะ เพราะว่า อะไรอ่ะ มันเคย reprint มาเยอะแล้วครับ ตอนเนี้ย reprint Danger ครบทุกใบแล้วนะ ขาดแค่ ไอ้บิ๊กฟุตตัวเดียวที่เหลือก็จะครบเลย ทำให้แบบมีคนอยากเล่น Danger เล่นได้นะ อันนี้ป่าดำครับ ป่าดำก็ไม่น่าจะได้ใช้ครับ ช้าไปหน่อยนะ แล้วเอฟเฟกต์โดนปรับด้วย อันนี้ก็เป็นเวท support ของพวก Resonator นะ อันนี้น่าจะเป็นใบชุบมั้ง อันนี้เป็นใบ search ครับ ใบ search Resonator นะ แล้วก็ใบนี้ 29 ใบนี้ไม่ให้มาใน deck ยืมเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนทำอะไรได้ Resonator Command ครับ ทิ้ง Resonator 1ใบ search มาเลเวล4หรือต่ำกว่าจาก deck ขึ้นมือได้ ก็เป็นแบบทิ้ง search ครับ แต่ว่าต้องทิ้ง Resonator นะ ก็จะต้องไปดูว่าทิ้งใครจะเก่งบ้าง อันนี้มันก็ให้มาใน deck ยืมเหมือนกัน แต่ว่าใบนี้ไม่เคยใช้เลยนะ มาดูใช้ยากๆมาจะไม่ผิด 30 Burning Soul ครับ ไม่บอกว่าถ้าเกิดเรา control มอนเลเวล8 synchro ครับ หรือมากกว่า search เก็บการ์ดในหลุมขึ้นมือครับ ยกเว้น Burning Soul นะ แล้วก็หลังจากเอฟเฟกต์เนี้ย resolve เสร็จอ่ะ ก็สั่ง synchro ครับ โดยการใช้ monster ที่เราควบคุมอยู่เป็นวัตถุดิบ จน แล้วก็หลังจากนี้หลังจากที่การ์ดไปเนี้ย resolve เสร็จปุ๊บ ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเล็งเป้ามอน synchro ที่อยู่บนสนาม ด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ได้ ก็เอาไว้เก็บการ์ดหนึ่งใบครับ เก็บขึ้นมือแล้วก็ synchro เลย น่าจะพอมีโอกาสได้ใช้นะ เดี๋ยวต้องลองหาดูครับ แต่เป็น speed 2นะทำให้เรา synchro turn ฝั่งข้ามได้ อันนี้อาจจะเป็นจุดเด่นนะ อันนี้เป็นไหครับ ไหนี่ก็อย่างที่บอกครับ มันออกมาหลังจากบล็อก Rarity ครับ ใครๆก็มีไหอยู่มาแล้วนะไหที่เป็น secret เป็นนู่นเป็นนี่กัน อันนี้เป็นไม่ normal มาให้นะ เพื่อได้ใช้ อันนี้ก็เป็นใบล้างบอร์ดครับ น่าจะชื่อว่า Red Ream หรืออะไรสักอย่าง อ่ะ Red Ream ใบนี้บอกว่าถ้าเกิด control มอนเลเวล8 synchro ครับ remove monster ทุกตัวบนสนามยกเว้นตัวที่ชี้ครับ ตัวที่พลังสูงสุดอ่ะ แล้วก็ทั้ง turn เนี่ยครับ ตัวนั้นจะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดอื่นเลย แล้วก็ในตอนจบ turn ถ้าเกิดมีมอนมังกร synchro ธาตุมืด สเปรย์ลงสนามเราครับ เอามันกลับมาเซตได้ ก็คือเป็นใบที่เอาไว้ล้างบอร์ดนะ เพราะว่ายังไงมอนเราใหญ่สุดอยู่แล้วครับ เพราะตัวหัวหน้าของแก๊งเนี้ย ต่ำๆก็มี 5,000 ครับ 5-6,000 อยู่แล้วพลัง ใบนี้ไม่ค่อยเห็นครับ ไม่น่าจะเก่ง อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ครับ อันนี้ก็เป็น Butter Mode นะ แล้วก็มีเป็นไอ้นี้ด้วย ชื่อนะ Overload ที่ดูไม่ค่อยจะได้ใช้ครับสำหรับ deck นี้นะ อ่ะทีนี้ก็เป็นใบฟอยล์อีกเท่าไหร่ อีกหนึ่งใบที่เหลือครับ อันนี้ก็เป็น Red Supernova นะ ให้มาเป็นซูเปอร์เลย แต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาเล่นอยู่แล้วอ่ะ น่าจะมีแบบเป็น ultra หรือเป็นอะไร โฟกัสไหมจะได้สวยๆ ไม่โฟกัส นะครับ น่าจะพอเห็นภาพนะ ว่าเป็นตัวไหน ถัดไปก็จะเป็นตัวนี้ Red Demon ครับ ตัวใส่เฟือกนะ ตัวนี้จะเป็น 8 ดาวด้วย และบึ้มมอนที่ตั้งโจมตีอยู่ หรือตัวที่พลังน้อยกว่ามันเนี่ยแหละ ตัวมัน 3,000 นะ แล้วนี่ตัวเก่งครับตัวนี้ ก่อนนี้หายากมากๆนะ เป็นซูเปอร์เท่านั้น เป็น Hot Red Demon Dragon สักอย่าง 3,200 ครับ negate effect การ์ดหงายหน้าได้ ไม่สนใจว่าจะเป็นมอนเวทหรือกับดัก ขอแค่หงายหน้าครับ negate ได้หมดเลย turn ละครั้ง แล้วก็นี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ออกนะ เป็น 10 ดาวครับ ถ้าเกิดฆ่ามอนได้ special tuner 2ตัว สำหรับ main deck ที่เขาให้มา ก็จะครบแล้วครับ ทีนี้ก็ มาดูทีเด็ดกันนะ เป็นซองนี้ ซอง promo เดี๋ยวอีกกล่องอยู่ไหน อีกกล่อง อีกกล่อง อีกกล่องอยู่นี่ แกะแป๊บ ชึบ ไอ้ซองพวกเนี้ยเหมือนเขาซื้อมาเพื่อเอาซองนี้แหละ ในซองนี้ถ้าเกิดแบบว่าได้ตัว secret ที่เก่งๆอ่ะ ก็จะแพงนะ แต่ถ้าเกิดได้ตัวกากๆมันก็ เล่นได้ครับ เพราะว่ามันจะเป็นพวกของ support ในนี้อยู่แล้ว แต่ว่าในที่นี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเก่งนะ เป็นแบบเรดโนวาครับเรดโนวาตัวนั้น ไม่ค่อยได้ใช้นะ คือใน 5 ใบเนี้ย ใบที่เป็น secret อะครับ เก่งทุกใบนะ ยกเว้นเรดโนวาตัวที่บอก เดี๋ยวนี่ก่อน อันนี้ 3 ซอง 3 ซองครับ ก็จะครบพอดีนะ เขาจะให้เป็นพวกตัวใช้ครับ เพราะในนี้มันจะไม่ซ้ำนะ เป็นการ์ด 5 แบบ แต่ว่าจะสุ่ม secret นะ ก็เดี๋ยวมาดูซองแรกเลยครับ ถ้าเกิดเป็นตัว 6 ดาวจะเก่งนะ 6 ดาว secret เหมือนจะแพงด้วย และเป็นตัวใช้หลักนะ ได้เลยครับ ฟึบ นี่เป็น Red Demon ครับ ตัวปกตินะ ต้องใช้อยู่แล้ว1ใบ เพราะว่าเป็นใบที่เอาไว้เรียกตัวนู้นตัวนี้ นี่ครับ ตัวเนี้ยตัวที่บอก ถ้าเกิดได้ secret เป็นตัวเนี้ยจะเจ๋งมากๆเลยนะ เพราะตัวนี้ไม่ได้เล่นครับ ถัดไปเป็นตัว 12 ดาวครับ ตัวนี้เก่งนะ ถ้าเกิดแบบมีท่าเล่นได้ มันบอกว่า turn ที่มันลงอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามห้าม active card เลย ก็คือถ้าเกิดลง turn ฝั่งข้ามได้เขาก็ต้องกดผ่านอย่างเดียวครับ เพราะทำอะไรไม่ได้เลย อันนี้ตัว 6 ดาวครับที่บอก ถ้าได้ secret ตัวนี้จะเก่งนะแพง นี่ secret เป็นตัวใหม่ครับ ตัวหน้ากล่อง โฟกัสไหมจะได้สวยๆ นี่ครับ สวยนะ ดูดีเลย secret ตัวเหมือนเป็นตัวได้ใช้ด้วย ได้เรียกบ่อยๆนะ ก็ซองแรกครับผ่านไป เขาก็จะสุ่มนะ ไม่แน่ใจแล้วถ้าเกิดมันจะสุ่มหรือเปล่า แต่จริงๆไม่น่าจะสุ่มนะ เพราะว่าเห็นคนอื่นเขาก็มีนี่กัน มีตัวอื่น secret กันนะ ไปเลย Red Demon เหมือนเดิมครับ ตัวที่2 เรโนวา นี่ครับ ตัวนี้ดีมากๆนะ ตัว 6 ดาวครับ เป็น secret ได้ใช้บ่อยครับ ต้องเป็นตัวสวยๆนะ และที่เหลือก็ตัวหน้ากล่องเป็นฟอยล์ธรรมดา ค่อนข้างใช้ได้นะ เดี๋ยวดูซองที่3ต่อครับ นี่ซองสุดท้ายแล้วนะ ไปได้ครับเป็นเลดโนวาเหมือนเดิมจริงๆน่าได้ตัวนี้ secret สักตัวนะเพราะตัวนี้ก็เหมือนจะออกบ่อยเหมือนกัน ใบที่สอง ไม่ได้ตัวนี้เป็น secret ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ต่อเลย3 secret ไหมไม่ secret ครับที่เราก็รอดแล้วเพราะ2ใบสุดท้ายเป็น secret ก็ถือว่าดีครับขอตัวนี้เป็น secret ได้แจ๋วๆ ไม่ได้ครับ secret เป็นตัวหน้ากล่องนะ ก็เหมือนเดิมครับประมาณนี้ สวยงามใช้ได้อยู่ โฟกัสไหมโฟกัสสักทีเถอะ นี่ครับ สวยนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Red Demon Dragon นะ ST น่าจะได้เอาไปจัดลองเล่นดู หวังว่าจะเก่งนะ เพราะว่า ตอนนี้เบื่อ deck rune ทะเลที่เล่นมานานมากแล้ว ว่าจะเอา rune ไปขาย แล้วยิ่ง field rune โดน limit field เหลือ1ด้วยทำให้เล่นลำบากมาก และก็นี่ครับ อันนี้เป็นอีก deck หนึ่งที่คิดว่าน่าจะเล่นนะ เป็นไอเจด ไปไหนแล้วล่ะ นี่เป็นไอเจดไอเจดที่ไปตบมาจากอากิโตคิวนะครับ เมื่อวันเสาร์ไปเจอกันมาไปนั่งเล่นการ์ดกัน ก็ไปตบเป็นเซตไอเจดมาได้ เพราะของผมมีไม่ครบนะ น้องบอกมีครบพอดีก็ เอามาเล่นบ้างแล้วกันไหนๆก็ไม่เล่นอยู่แล้ว ถ้ามีโอกาสน่าจะได้เล่นนะ เพราะว่าตัวมันสวยทุกตัวเลยอะ เนี่ยพวกตัวน้องเล็กเนี่ย อันนี้ก็สวย ซูเปอร์ อันนี้เป็นตัวแม่ครับ มันเป็นยุคสมัยที่การ์ด Ultimate Rare สวยมากเลยนะ เป็นแบบ มิติสวยงาม และนี่มีตัวใหม่ที่ยังไม่เข้าเกมนะครับ ตัวนี้เก่งมากทำให้ deck เล่นได้เลยนะ แล้วก็ตัว Synchro ไปไหนแล้วล่ะ อ๋ออยู่นี่ อันนี้ก็เป็นตัว Synchro ครับ การ์ดจีค่อนข้างสวยนะ เพราะว่า โฟกัสไหม ตอนแรกครับกะว่าจะหาไอเนี่ยหาเป็น Prismatic เลย เพราะว่าไม่มีคนเล่นครับนึกว่าจะไม่แพงนะ แต่พอไปดูราคาปุ๊บ Prismatic ไปละ 5,000 เลยไม่ไหวจริงๆ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck unbox แล้วก็โชว์ของนิดๆหน่อยๆนะครับ พอขำๆ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ